ศักดิ์สิทธิ์แฮง ต้องมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ ผู้ใดอยากถืกเลขเนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนค่ะพี่น้อง ขอบารมีท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ดลบันดาลโชคลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงถ้ำท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภ พี่น้องอยากได้หยังก็สามารถอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กันค่ะ ขออนุญาตหมุนๆ ก่อนเด้อพี่น้อง หมุนๆ ของ
ก็ไปทำงานน่ะมันไม่เป็นไรหรอก
เข้ามาเดี๋ยวมาซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่เนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญอย่างเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ที่กำลังท้อแท้แล้วก็สู้การสู้งานอยู่เนาะค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้แนวทางเนาะค่ะ วันที่ 16 เนาะค่ะพี่น้อง ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์เนาะค่ะ เดี๋ยวจะปากสิไปจาดที่พอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ของท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบมาตั้งแต่แรกก็น่าสิคุ้นตาดี สวัสดีค่ะ คิดสิ ถืกอยู่บ่เลขนั่น เดี๋ยวทำบุญก่อนเนาะค่ะ เอาธูปเอาเทียนเนาะค่ะ ไปสักการะขอพรข้างในกันค่ะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิว่าจั่งใดกะ เฮากะบ่ต้องไปสนใจเนาะค่ะพี่น้อง อิหยังสิเกิดขึ้นทำบุญไว้ก่อนค่ะ ทำบุญอย่างเดียว เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขออนุญาตแพนกล้องเป็นกล้องหลังเด้อพี่น้อง บ่กล้องหลังก็สิหมุนให้เบิ่งหั่นล่ะ เพราะว่ามาดูแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เคยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นองค์ของท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แฮง ต้องมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ ผู้ใดอยากถืกเลขเนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีเงียบสงบเนาะค่ะ ถ้ามากะแนะนำให้มาเป็นวันปกติเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างที่จะเยอะแน่เนาะค่ะพี่น้อง องค์ท่านปู่เนาะค่ะ ยังสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยบุญญาณบารมีเนาะค่ะ ที่เพิ่นแผ่มาถึงลูกหลานเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากถืกเลขอีกครั้งค่ะ ต้องมาค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ สู้ๆ ค่ะพี่น้อง อดทนเอา ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเฮามีบุญ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังดอกค่ะกับชีวิต เฮ็ดบุญอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง เดี๋ยวจะแพนเป็นกล้องหลังเด้อค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าถ้ำท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้เจี๊ยบจะบ่ได้พาพี่พาน้องเนาะค่ะ เข้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง จะพาย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ก็เหมือนเข้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าสิเข้าไปลึกๆ อีหลีมันต้องเข้ามาตรงนั้นเนาะค่ะ ทางที่นั่งเรือเข้าไปอะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศถ้ำข้างนอกก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเคยพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ สวยงามแล้วก็เงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มักนั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะค่ะ อีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะพี่น้อง ลองมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ถ้ามาแล้วพี่น้องสิรู้สึกว่าดี ดีอีหลีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระปรางประจำวันเกิดเนาะค่ะ ไว้ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ทำบุญค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะ เข้าไปเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะมีจุดแสงพญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีโชคมีลาภแตกลาวสามตัวตรงจะพากลับมาอีกครั้งค่ะ อันนี้แค่บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบจะเดินทางไปหลายวัดหลายสถานที่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ฟ้าวเมือแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะไปอีกหลายวัดอยู่ค่ะพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ สวยแล้วก็เงียบสงบเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้อีกครั้งค่ะพี่น้อง สู้ๆ เอาค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภ กดติดตามไว้พี่น้อง อันนี้องค์ท่านปู่ เดี๋ยวไปเบิ่งองค์ท่านปู่กันค่ะ บางเทื่อชีวิตมันก็ยุ่งก็ยากเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาตั้งใจแบบ ตั้งใจที่จะแบบสร้างคุณงามความดี เจี๊ยบเชื่อว่าปัญหาหยังมันก็ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ หน้าปากถ้ำ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอีกวัดต่อไปค่ะ ขอบารมีท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ดลบันดาลโชคลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง